เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นก็คือกิจกรรมวงล้อโชคชะตา ซึ่งจะทำการสุ่มก่อนที่เราจะทำการซื้อของ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนกิจกรรมนี้นะครับลุ้นหนึ่งเพชรนะครับในการซื้อของนะครับทุกคนไปดูกันเลยนะครับ
ใครที่ต้องการหาเพชร Free Fire ฟรีๆนะครับต้องเกมเกมนี้นะครับเกม Happy Dummy นะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้เป็นเกมสะสม coin นำไปแลกของรางวัลนะครับบัตร TrueMoney ค่าโทรเพชร Free Fire และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android และ iOS นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store นะครับทุกคนทั้ง Android และ iOS เล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับให้กดคำว่าเชิญนะครับหลังจากนั้นให้ผูกรหัสเชิญรหัสนี้นะครับ ACBI สามสี่เก้า นะครับจะได้รับ coin ฟรีๆถึงสามร้อย coin นะครับทุกคนและท่านผู้ชมก็ไปสะสมกันเอาเองเพื่อแลกของรางวัลนะครับทุกคนแลกได้จริงการันตีของรางวัลรีทุกวันนะครับทุกคน reset ทุกวันวันละสองครั้งนะครับบ่ายสองและสิบโมงนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้นะครับใครที่ขี้เกียจไปพิมพ์หาใน Play Store สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับผู้ที่จิ้มลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้นะครับไม่ต้องผูกรหัสเชิญจะผูกให้อัตโนมัติเข้ามา login เพื่อรับสามร้อย coin ฟรีๆนะครับทุกคนสำหรับเกมเกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเกม Happy Dummy นะครับทุกคน
นะครับทุกคนตรงนี้นะครับทุกคนเจ็ดวันนะครับกิจกรรมนี้นะครับ มีหนึ่งเพชร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า และก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะทำการเลือกซื้อของฝั่งขวามือ เราจะต้องทำการสุ่มเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับทุกคนว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือเราจะได้แบบหนึ่งเพชรไปเลย แล้วทำการซื้อของฝั่งขวามือนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันก่อนนะครับทุกคนตรงนี้นะครับเป็นโทเค็น BTS ที่เราจะนำไปสุ่มหาเสื้อ BTS นะนะครับทุกคนเออแล้วก็ยังมีชุดมีท่าเต้นนะครับ แล้วก็ยังมีพวกของอื่นๆนะครับทุกคนอีกมากมายเลยนะทุกคนก็มีของประมาณนี้นะครับทุกคนเราสามารถทำการเอ่อ refresh ได้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับทุกคนตรงนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะ refresh อันดับแรกเดี๋ยวเราไปสุ่มเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยภาวนาให้มันออกหนึ่งเพชรนะครับทุกคนไปมาหนึ่งเพชรหนึ่งเพชรหนึ่งเพชรหนึ่ง โอ้โห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับทุกคนโอ้โหเจริญอันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ อ๋อกล่องเซตนี้ผมยังไม่มีอ่ะซื้อกล่องนี้ละกันหนึ่งร้อยเพชรไปกิจกรรมนี้ยังไงก็คุ้มนะครับทุกคนเพราะมันคือส่วนลดเออเปิดไปเลย นั่นไงเกลือจัดจัด เกลือจัดจัดสุ่มกันต่อขอหนึ่งเพชรมาทีไป มาเลยหรือเปล่าหนึ่งเพชรอ่ะอ่ะหนึ่งเพชรอ่ะ ไม่มานะครับทุกคนผมขอ refresh นะครับทุกคนเออขอ refresh สักหนึ่งทีละกันเฮ้ยทุกคนผมซื้อได้นะครับทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สามารถซื้อชุดได้แล้วนะครับทุกคนเนี่ยชุดเนี่ยเออซื้อเลยป่ะ ซื้อเลยป่ะไม่ซื้อนะครับทุกคนผมยังไม่ซื้อนะผมเอาความคุ้มก่อนละกัน เอาความคุ้มเอาอันไหนอันไหนดีอะ เอาเป็นเนี่ยเดทไอทุกคนมีของเยอะดีในเนี่ย นี่ไงถาวรสักหนึ่งชิ้นไม่มาว่ะทุกคนไปกันต่อนะครับทุกคนไป มา หนึ่งเพชรหนึ่งเพชรหนึ่งเพชร โอ้โห ทุกคน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคนผมซื้อเลยละกันนะเป็นไอ ซื้อเลยอะ ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงซื้อไปเลยนี่เดี๋ยวเราไปสุ่มชุด BTS กันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอสุ่มอีกทีหนึ่งเผื่อหนึ่งเพชรออกมา หนึ่งโอ้โห แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปสุ่มชุด BTS กันต่อนะครับทุกคนไอชุด BTS เขาสุ่มกันตรงไหนวะอ่าตรงนี้นะทุกคนถ้าเราได้เจ้าโทเค็น BTS นะครับแล้วก็มาสุ่ม BTS นะครับทุกคนเป็นการสุ่มชุดนะครับหมุนไปเลยหนึ่งทีอันนี้คือผมยังไม่เคยได้สุ่มเลยนะขอชุดชมพูได้ปะ ชุดชมพู ชุดชมพู มามามา โอ้โหชุดชมพูไม่ออกว่ะว้าวอะไรวะสวมใส่ไปเลยละกันนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับยังไงก็คุ้มนะครับเล่นไปเลยนะครับผมมีแค่แปดร้อย เก้าร้อยเพชรเองนะครับยังได้นะครับทุกคนสำหรับชุด BTS นะครับมันก็อยู่ที่ดวงนะครับยังไงก็คุ้มเพราะว่ามันเป็นการลดเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนขั้นต่ำก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ